นายกคลองด่านผู้หญิงเนี่ยน่ารักมากเลยโอ้โหพอไปทีก็จะพาตรวจเออแล้วเราแล้วก็เออไปช่วยเขาครั้งหนึ่งตอนนั้นแล้วก็ท่านประวิตรอยู่ก็เลยบอกท่านประวิตรช่วยดูแลนิดนึงเพราะว่าความเดือดร้อนของเขาตรงนั้นท่านประวิตรก็ช่วยอยู่ ทำให้ประมงเขาโอเคขึ้นเยอะ ต้องขายพวก อี ยู หรือ อี ยู เขาก็เลยงงว่า งั้นคุณก็ไปตกลงกันเองสิ ของเขาไม่มีปัญหาเนี่ยดูดิพอพูดไปแล้วเราเสียอีกเสียชื่อประเทศตัวเราเอง เนี่ยเขาว่าไปถึงคนไทยที่ไม่รักกัน ผมถามมีทางออกไหมทางออกมีหมดครับ แต่คุณจะทำยังไง ให้ทางออกนั้นอ่ะไม่มีผลประโยชน์ที่เสียตั้งต้น ผมพูดในนามของ อี ยู นะ อี ยู นะให้ผมพูดแทนเลยเล่นรัฐมนตรีเงียบกิ๊บเลยผมไม่พูดอะไรนะเพราะอะไร อี ยู อยู่ที่ประเทศคุณ เหมือนที่ผมบอกรถจอดผิดแม่งห้าพันห้าร้อยไอ้
ทุนทาง ทางประมงก็ต้องน่าจะ
แจ้งเข้านะบอกแล้วแจ้งเข้าสองโมงเย็นเนี่ย
หรืออะไรใช่ไหมมันก็ไม่ได้มีเจ้า
คืออะไรเนี่ยพวกชาวประมงหรืออะไรผมไม่เข้าใจ
คือตอนนี้มันมันมันต้องอยู่ที่ผู้ใหญ่ละ
อันนี้มีที่จังหวัด
เข้าใจไหมแต่ตอนนี้ทางนี้เขาจะแก้ จะไป
คือคือเดี๋ยวมันจะสับสนเครื่องมือณตอนนี้คือคือ
ถ้าจับถ้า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 โดนกุ้งมาก็โดนจับ
ใช่ครับใช่ครับเพราะมันจะเป็นอวนอวนอวนกุ้งเนี่ยมันจะเป็นอวนตาห่างที่มีปม
อ่าอืม
นะครับเดี๋ยวมันจะสับสนว่าทำไมเอ้ยทำไมที่ท่านบอกว่า
อืม
ทำไมยังเห็นยังมีปลามีกุ้งอยู่เลยใช่ไหมครับแต่มันเป็นเครื่องมืออื่นๆใช่ครับที่ยังจับอยู่ไม่ใช่อวนรุน
อ่า ที่มาจับอยู่ อืมโอ้โหวิ่งช้ามากเลยไม่ได้วิ่งเร็วเลยนะโอ้ ใช่วิ่งวิ่งเล่นเลย เราถึงบอก เราเราเราอยาก
มีแต่ลูกน้ำอ่ะ
ตอนติดก็มากขึ้นหน่อย
ตอนน้ำมันไม่รอดออกไปเลย น้ำมันไม่รอดออกเลยอ่ะ
ก็
ถือว่าถือว่าดีแค่นี้เองเอง
อันนี้ระยะออกมาประมาณสองชั่วโมงนะคะ
เนี่ยให้เขาถ่ายดู เนี่ยถ่ายนู่นน่ะประมงด้วย
โดนปัญหา
แวดล้อมเนี่ย